โอเคมาเริ่มกันต่อเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานเสียงแหบ ไม่ใช่เมื่อวานหรอกเมื่อกี้เลยนะคะแค่ต่อแค่เกินสิบนาทีไม่ได้นะคะ โอเค เอา เอาจีเล่นเมื่อกี้ตาจี ขณะนี้คุณจีเขาก็เริ่มชินกับกล้องแล้วนะคะ ก็แบบเนาะ
พอดีว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยจะอะไรกับเขาเลย คุณจีเขาเป็นคนแบบเป็นโรคซับจางเนาะ แต่โรคซับอาหารนี่มีเยอะมาก อาหารอะ อาจจะงงนะคะว่าพูดอะไรกันบ้าง เนาะ เรียกว่าน้องมาพี่ก็ได้นะแค่อายุแค่สิบปีเอง พี่แต่อยากรู้ว่าตอนไหนต้นน้ำมันจะมาดูนะวันนี้
และกูก็ไม่ได้เลือกอะไรเลย มันก็มีแต่ไปไปไป
คุณจีคะ ใช้คำแทนตัวเองเพราะๆด้วยค่ะขอร้อง
คุณน่ะติดคำว่ากูมึงไปแล้วค่ะ
รักษาภาษาพ่อคุณเราพ่อแพ้
รักษามากเลย
โคตรรักษาเลยอีจี
และก็ติดคำไปอี
ใครก็ได้ค่ะถ้าใครถึงไม่อยากให้พี่แบบไม่อยากให้แตงโมมาเล่นด้วยนี่ช่วยบอกตอนนี้เลยค่ะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะหรือว่าถ้าอยากให้มาเล่นด้วยก็คอมเมนต์มาบอกได้เนาะ ถ้าไม่อยากให้มาเล่นด้วยไม่ต้องคอมเมนต์เลยค่ะ ไม่ก็กดศูนย์แทนนะคะเพราะว่าในขณะนี้กำลังเบื่อ เบื่อคน อาจจะได้ยินเสียงเจาะแจ๊ะปุปะตะละเละหน่อยนะคะเพราะมีเพื่อนเล่นกันหน้าห้อง คุณนึกว่าแคทมานานแม่งแคทได้แค่หนึ่งนาที
เลยติดไปด้วย
อ่า เจ็ตแพ็ค ถ้ามีในชีวิตจริงก็ดีดิตัวเราเป็นตัวละครซอฟต์แวร์
ไปได้ก็ดีสิ เก็บเงินสักพันหนึ่งก็ยังดี หยุดก็ได้
เสื้อไปก็จริง โอเค
ค่อยๆไปก็ได้แต่รถไฟนี่สิ จะข้ามได้หรือ
คงไม่ได้หรอกหรือ เออเกือบตายนะคะเอาแล้วก็หลุดชัวร์เลย โอ้เกือบแดนแดโอเค
สองเหรียญก็เก็บนะคะ คุณมิวนี่เป็นคนที่แบบว่าประหยัดออมมาก
สองเหรียญก็มีคุณค่าสองบาทยิ่งมีกำลังถุย ได้แต่ที่ไหนล่ะ คำคมโอ้ย คำคมโอ้ยคำคมป๊อปตายเลยนะครับ โอเค อ่ะค่ะคุณจี รู้สึกว่าต้องแดกน้ำมากๆเลย
และคำว่าแดกก็ติดไปด้วย เอาซะคุณมิวสำลักเลย
เจนี่เจนี่เจนี่มาเล่นได้ไหม กูก็แค่ต่อไปสองคลิปแล้วนี่ คลิปนี้คลิปที่สองแต่เสียดายเซิร์ฟชินจังนะคะ ที่อยู่ในเครื่องเก่าเนาะลืมแบบเอาถ่ายคลิปอะไรเนาะเสียดายเลยซื้อภาษาเป็นเมืองนะคะ สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงยังลบอ่าในขณะนี้มีเซเมซินี่มาแล้วนะคะ
เย้ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เหนื่อยโว้ย
อันนี้คลิปที่สองนะซิ
ใช่
ไม่เขาทำเขาทำเกี่ยวกับซอฟ
เป็นซอฟต์แวร์ อีพี
เขา
สองนะ
เขาเขาทำเขาทำซอฟต์แวร์มาสามคลิปแล้ว อันนี้คลิปที่สาม
channel นี้นะคะจะทำเป็นเกมซอฟต์แวร์กับ
เอา
Minecraft เป็นส่วนใหญ่นะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ก็ลายเพลนะคะ เป็นบางครั้ง
แต่ว่าเขาว่าเยอะที่สุดอ่ะ เองน่าจะ cast เกมซอฟต์แวร์
เออเนาะไม่คะมัน skin bug ไม่ค่อยอยากเล่น
ห้ามพูดคำหยาบคายนะคะ
ใช่
พอดีว่าเจ้าเจ้าของเนี่ยคือ ไม่อยากให้มีคำไปด้วย
มันก็ติดไปแล้วล่ะ
กูกูมึงมึง
ติดไปเยอะมาก
ซินนี่อยู่เลย
อีมิว
มิสเมซินนี่ก็ชื่อตามนั้นเลยนะคะ ว่าซินนี่ สิทธิ์ดงสิทธาสิทธิอุดงสิทธิอุลา
เอาเขายังไม่ได้ใช้เลยแต่มันมาเอง
เออ มันมันก็เป็นบางครั้งอ่ะมึง
โคตรเฮียเลย
มึงชนเลย
ทนเลย
ชน
เลยเอือ
เอเคลียร์ทางให้กูด้วย
มันต้องรอตาที่สามนะสิต้องรอ
ต่อไปตาใคร
ตามึงเออเหี้ยติดไปแล้ว ติดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มึงมีโทรศัพท์ไหมจิราน
มี
ทำไมไม่เอามา
มันมันจะไปกดซับเขาอยู่
ทำไมไม่เอามา แม่มึงไม่ให้เอามาบอก ต่อไปเป็นตามิสเมย์นะคะ
และมิสเมก็มึงกู
มี
เปลี่ยน
เมย์จำได้ว่าได้ถ่ายละครไปนะคะ
เปลี่ยนตัวได้ไหม ตัวนี้ยังไม่ซื้อ
เปลี่ยน ยังไม่ซื้ออ่ะ
เองจะซื้อตัวนี้เหรอ ลืม
เออ
เออ เอาตัวนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ซื้อยังหอยัง นี่อ่ะ ยัง ตัวนี้ก็ยัง ตัวนี้ก็ยัง หน่วยสิบแสนบาทละ เอ้ยหมื่นบาท เองได้ยังเนี่ย
มันยังไม่ได้อันนี้เก้าหมื่น
อ๋อ เองจะเก็บตังค์ซื้ออันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
เพราะว่าเขาจะใช้ตัวนี้ร่างสุดท้าย
อันนี้ทำยังไง
กูจะเอาอีเวนต์ กูจะเอาอีเวนต์
อันนี้ทำยังไงค่อยได้
กูจะเอาอีเวนต์ตัวนี้นี่ กูจะเอาตัวสุดท้าย
สวยอ่ะ อันเนี้ย
สี่สิบ
มันไม่ค่อย กูว่ากูจะเก็บไปครบสี่สิบ
กูจะใช้ตัวนี้นะ
เออ
ใช้ตัวไหนก็ใช้ และมิสเมก็กู
ช่างเถอะค่ะ
อันนี้มันช่วยอะไรวะดาว
ซีนี่เขาโปรโมทของเตงให้เรานะช่องเตงอ่ะ
เอ่อแล้วทำไมคุณของผมไม่
มึงโปรโมทกูหรือกูโปรโมทมึง
กูโปรโมทมึงแลกกันแลกกัน
และกูกับมึง ก็ติดไปด้วย
ไอ้ขณะนี้คุณแตงโมเขากำลังพูดมั่วอยู่นะคะ
พูดว่าอะไรตอนนั้นน่ะ พวกเองพูดกันว่า
จำได้ว่า
กูโปรโมทมึง
แต่จำได้ว่าคุณแตงโมเป็นคนไม่ค่อยพูดในขณะนี้เขากำลังชินแล้วนะคะชินกับการแคสเกมของเราไปแล้วโย่
เตะตำปอดมึง
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมคุณจีก็พูด
เออคุณจีก็พูดเราจะไปยุให้เขาพูด เจจีระนาดโอ๊ย
กูไม่อ่อนแล้วโว้ย กูไม่อ่อนแล้วเว้ย
วิตามินซีนี่จะทำอย่างไร
เมื่อเขาเดส
กูอยู่ในสภาพไม่พร้อมโว้
ส่วนมากเรามีสเมซินี่จะ cast เกมอะไรบ้างคะ
ไมครับค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยนะสิ skin ก็ยังคง bug อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ของกูไม่บักแล้ว
รอบนี้เราครูไม่มีครูไม่ได้สอนเราก็เล่น
พอเขาแบบเขาลบออกสามสี่รอบแล้วมันก็ยัง bug อยู่เลย
ค่ะคุณครูคุณครูประชุมอยู่เราก็เลยไม่ได้ อ้าว
แล้วก็เลยไม่ได้อ้าว
มิสเตอร์เมซินี่ตายไปแล้ว ตอนนี้เป็นตาของ Mew Game Mew GameCaster นะคะ โอเย่ เย่ อุปกรณ์สอสีสีสอก็อยู่กับคุณป่าน สีมณีเจ็ดแสง รอชื่อเพื่อน
บอกเลยนะคะว่า คุณ Mew GameCaster ชอบเล่นชอแฟร์สองนิ้ว
ก็มันชินนี่นะแต่ว่าไปถ้า ช่วงเย็นนี้น่าจะแค่เกี่ยวกับ LINE Play นะคะเนาะ LINE Play LINE Play LINE Play
เพลจนล้ม
โอ้เดี๋ยว อุตลุดอุตลุดตะลุมมัน มิสเมซินนี่ก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปคุยนั่งในขณะนี้เขากำลังนั่งโต๊ะอยู่ค่ะ
นั่งเมา
ใช่ค่ะ
เมากับโทรศัพท์
มีคลิปแนะนำตัวไปแล้วนะคะ ใครอยากดูย้อนหลังก็ดูได้นะ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ ได้ตังค์พอดีเลย ไอ้เชี่ยทางสั้น ไม่นะ
แช่ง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 
คุณจีกำลังกวนประสาทคนอยู่นะคะ
แช่ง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 
เปียะ โอเค เริ่มต่อเลย
แช่ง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 
หลังจากที่หน้าปูนหน้าบวมกันไปเรียบร้อย
แช่ง
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ
ยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
พอดีว่า MewGameCaster เนี่ยเขาชอบตีเพื่อนนะคะ
ในขณะที่เพื่อนกำลังกวนอยู่นะคะ
ไม่ค่ะฉันยังไม่ได้กวนเขาเลย
อย่าอย่ามาป่วนช่องกู อย่ามาป่วนช่องกู
กู กู
เออนี่ เอ้ยได้กุญแจ เออดิ ลืมตัวไปบ้างละ
บักอะ
ในเมื่อเราเก็บกุญแจได้เมื่อกี้เราก็จะใช้กุญแจในส่วนที่เราเก็บได้ไปนะคะ
แต
เอื้อ่
เธออะ ตั้งใจจะเก็บสี่สิบกุญแจ
ใช่ค่ะความฝันอยู่ไกลแค่เอื้อม
ไก่แค่
ไกลแค่เอื้อมมันไกลไกลแค่เอื้อม เซียเซียต่อไปก็ตาเต็งแล้วนะถ้าจีเล่นจบ โอเค คุณมิสเมซินี่เขากำลังทำช่องหรือเล่นอะไรของตัวเองอยู่นะคะ ก็เลยไม่ว่างมาเล่นกับเรา ในขณะที่เรากำลังหงอยๆเศร้าๆ และคุณจีกำลังยิ้มเอ่อกันเลย ในขณะที่พวกคุณจีเขาก็โคตรยิ้มเลยค่ะ ยิ้มให้มันดีนะจีอย่าไปทำให้คนดูเขากวน <laughs> จะแคทแบบเปิดหน้าวันไหนดีวะ ฉันคือไม่ต้องแคทแบบแบบเปิดหน้าหรอก
เอา
ให้ให้
ก็บอกผู้ชมสิถ้าอยากให้แคทแบบเปิดหน้าก็บอก
ถ้าถ้าอยากให้แคทแบบเปิดหน้าก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะหรือถ้าใครอยากให้แบบ เออจะว่าไปของพวกเราก็ทำแบบรีวิวของเล่น หรือไป เป็นแบบ ให้ดูน้องหมาประมาณนี้นะคะแต่ส่วนมากจะ cast เกมเป็นส่วนใหญ่ ซอฟต์แวร์ไม่ก็ LINE Play ไม่ก็ Minecraft สามอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ก็อาจจะเป็น Roblox วันวันนี้ตอนเย็นน่าจะเป็น Roblox ใช่ไหม ที่มันไม่อยู่บ้านกับกูดีกว่า เอ๊ะ โอ้สิบเอ็ดนาทีแล้ว บ๊ายบายจีตายตาย เอ่อก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนที่เราพูดตอนต้นคลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย